สวัสดีครับมาครับวันนี้นะครับมาพบกับช่องเดิมนะครับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับแล้วยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับอ่านี่เลยเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ อี พี นี้ยังขายราคาเดิมนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ <coughs> อ่ะ วันนี้สิ้นเดือนนะครับวันนี้สิ้นเดือน สามสิบเอ็ด ไปเราไปเริ่มรับชมองค์ที่หนึ่งกันดีกว่า นี่ละกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สองนะครับนี่ละกันนะครับ เป็นพระลีลานะครับเนื้อสำริดอมเขียวนะครับ นี่นะครับไม่รู้เป็นพระน่าจะสุโขทัยนะครับองค์ใหญ่นะครับนี่องค์เบลเลอร์เลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สองนะครับนี่นะครับ อ่า ต่อไปครับ องค์ที่สาม จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับอ่าเดี๋ยวสมเด็จเดี๋ยวเจาะเนื้อนะครับนี่เนื้อนะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่นะครับ จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อหินหินจุยเจียนะครับ พระสังกัจจายกรุฮอดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับนี่องค์ใหญ่อยู่นะครับองค์ใหญ่อยู่นะครับเนื้อสีเขียวหิน โกอะไรนะหิน จุยเจียอะไรประมาณนั้นนะครับนี่กรุฮอดนะครับสวยงามมากๆองค์นี้องค์ที่สี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้า ต่อไปครับองค์ที่หกนะครับเอาเป็นหลวงปู่ศิลาต่อละกันครับเหนือดวงนะครับเหนือดวงหลวงปู่ศิลาลงยาสีเขียวนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่นะครับ สวยงามมากๆ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับจะเป็นพระซุ้มกอเอ้ยไม่ใช่พระกุ อ่ายอดโถนะครับนี่เป็นพระกุนะครับยอดโถนะครับหรือว่า พระผงสุพรรณนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับ สวยงามนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ องค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปครับหมายเลขที่แปดนะครับจะเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับเนื้อตะกั่วชินเช่นกันนะครับนี่หลังจานชัดเจนนะครับ หมายเลขแปดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปครับหมายเลขเก้านะครับ <coughs> หมายเลขเก้านะครับเอาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปีเก้าเจ็ดนะครับนี่สวยๆนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปีเก้าเจ็ดนะครับนี่ ตลับหลังตันนะครับตลับหลังตัน ต่อไปครับองค์ที่สิบนะครับเอาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับนี่เหรียญเปียกทองคำแท้นะครับ แกะยากอีกแล้ว เหรียญเปียกทองคำแท้สวยๆเลยนะครับ อ่านี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบนะครับ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับ อ่าต่อไปครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่พระกิ่งเจ็ดรอบนะครับ ใครรู้ที่แบ่งปันกันไปเลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ไฟไม่ค่อย สวยเลย ต่อไปครับองค์ที่สิบสองนะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ในงานฉลองพระรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้าขนาดใหญ่นะครับสองสี่แปดหนึ่งนะครับเหรียญเก้าปีลึกนะครับนี่ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับหมายเลขที่สิบสามนะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหินหรือเปล่านะครับนี่นะครับ จำจังหวัดไม่ได้อีกแล้วนี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสาม ต่อไปครับหมายเลขที่สิบสี่นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแช่น้ำมนต์จัมโบ้ใหญ่นะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่ ต่อไปครับหมายเลขที่สิบห้านะครับจะเป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่ พระกุมเหสวนเนื้อชินสนิมแดงนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบหกจะเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์หนุมานแบกแท่นเนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับนี่ ลงรักเดิมๆเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับองค์นี้นะครับสวยงามมากๆ ต่อไปครับ องค์ที่สิบแปดนะครับอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อออกพายเงินนะครับนี่หรือว่าเนื้อออกหรือว่าเขาเรียกว่าเนื้อส่างเงินนะครับ นี่เนื้อพายผิวพายเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้าจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับสองสี่หกศูนย์เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้าแล้วนะครับดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยนะครับถ้าชอบองค์ไหนนะครับทักทายกันมันเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับนี่ สวยงามนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับพระบ้านนี้ สวยงดงามชัดเจนนะครับโดนมาหลายหลายหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับยี่สิบสองนะครับจะเป็นนางพญากุลงทอนะครับนี่นะครับเป็นนางพญากุลงทอนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์มีหูนะครับพิมพ์มีหูนะครับนี่นางพญากุลงทอนะครับสวยมากหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปครับหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบห้า อ่าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหก อ่าเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์รัศมีหรือว่าประภามณฑลนะครับเป็นเนื้อตะกั่วชินนะครับนี่หลังจานนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับหล่อแบบคลาสสิกมากๆนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญพังพการนะครับเนื้อทองแดงนี่เหรียญจตุคามนะครับหมายเลขยี่สิบแปด ต่อไปครับยี่สิบเก้าครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านเป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับเนื้อว่านพิมพ์พิมพ์พระรอดนี่องค์นี้นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบนะครับเป็นพระสมเด็จไซเกอร์นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ไซเกอร์นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบดูเนื้อแตกลายงาสวยงามมากๆ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ นี่เลยเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อสดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ด ต่อไปครับสามสิบสอง สามสิบสองเอาเป็นพระกุต่อแล้วกันนะครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรนะครับ พร้อมตลับพุกนะครับนี่ตลับพุกนะครับ คุ้มนะครับใครได้ไปนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปครับ สามสิบสาม อันนี้ น่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกหรือเปล่านะครับเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับเนื้อเหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสามใครรู้ที่แบ่งปันกันไปครับ ต่อไปครับสามสิบสี่นะครับอ่านี่เหรียญเก่าปีลึกเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ ต่อไปครับสามสิบห้าจะเป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อดินนะครับนี่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า ต่อไปครับสามสิบหก สามสิบหกก็เป็นบางขุนพรหมมั่งนะครับสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับนี่เป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับ เป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับนี่นะครับบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ โอ้คลาสสิกอยู่สวยอยู่นะเนี่ยองค์นี้องค์ที่สามสิบหก ต่อไปหมายเลขสามสิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายรุ่นแรกเนื้อทองแดงองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด ต่อไปสามแปดครับสามแปดเอาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรมั่งนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ สามแปดครับ ต่อไปครับสามเก้าครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับหรือว่าวัดหนังไม่รู้นะนี่หลวงปู่เอี่ยม นี่นะครับเป็นหล่อโบราณน่าจะออกปีหนึ่งห้านะครับนี่นะครับ สามเก้าครับหมายเลขสามเก้าต่อไปนะครับ สี่สิบนะครับอ่าเป็นรูปหล่อปู่ทวดนะครับบัวรอบนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับนี่นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับนี่นะครับเนื้อนะครับแน่นๆนะครับแร่ลอยๆนะครับ นี่สีเหมือนสีอิฐนะครับสวยเลยนะครับสี่สิบเอ็ดต่อไปครับ สี่สิบสองครับสี่สิบสองเอาเป็นพระกุมเหสวนเนื้อชินเงินอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง ต่อไปครับสี่สิบสามครับพระปิดตาไม่รู้ที่นะครับเนื้อสำริดกับเงินนะครับนี่ปิดตาไม่ทราบที่นะครับสี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับสี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ นั่งเต็มองค์ปีหนึ่งเก้านะครับนี่นะครับสี่สิบสี่ครับ สี่สิบห้าเอาเป็น เอาเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะนี่เหรียญปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับสวยนะครับสวยมากๆ ต่อไปครับสี่สิบหกนะครับ สี่สิบหก เอาวัดระฆังละกันนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองเช่นกันนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สี่สิบหก ต่อไปครับสี่สิบเจ็ดนะครับ เอาเป็นหลวงปู่ทวดศูนย์ห้ามั่งนะครับนี่ศูนย์ห้านะครับ เหมือนพระองค์นี้เหมือนโดนล้างมานะครับตลับหลังตันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดครับปู่ทวดปีศูนย์ห้า ต่อไปครับสี่สิบแปดนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นหนุมานหลวงปู่หมุนนะครับน่าจะเป็นหนุมานหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด ต่อไปครับสี่สิบเก้าครับ สี่สิบเก้านะครับนี่นะครับเหรียญเก่าปีลึกเนื้อทองแดงกระไรเงินนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับเอาเป็นหลวงปู่ทวดเสมาปีศูนย์แปดอัปปาก้าครับนี่ผ่าปากนะครับเหรียญผ่าปากองค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูไปด้วยจดไปด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่าห้าสิบเอ็ดนะครับจะเป็นพระล่วงเนื้อชินเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับเป็นพระล่วงเนื้อชินเงินนะครับ ชินเงินหรือชินสนิมวะเนี่ย น่าจะชินสนิมแดงนะครับเพราะมีแดงๆนะครับอ่าเป็นพระล่วงลางปืนเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่เลี่ยมกรอบเดิมๆนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับห้าสิบสองจะเป็นเต่านะครับนี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พญาเต่าเลยนะครับไม่ได้เต่าธรรมดาพญาเต่านะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบสอง ต่อไปครับห้าสิบสามนะครับนี่พระเล็กแต่ไม่ไม่พลิกขี้หนูนะครับนี่เป็นปกหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับเป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับห้าสาม ต่อไปห้าสี่นะครับนี่นะครับเป็นเครื่องรางน่าจะสายเหนือนะครับ ถักเป็นลูกตะกร้อใบลานนะครับนี่น่าจะเป็นทางสายเหนือนะครับนี่เป็นเครื่องรางนะครับ นี่นะครับถักด้วยใบลานนะครับเป็นลูกตะกร้อนะครับ ต่อไปครับห้าสิบห้านะครับจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า ต่อไปครับห้าสิบหกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับ พระเหมือนองค์นี้เหมือนพระตกน้ำนะถ้าจำไม่ผิดนะเขาล่อนน้ำมาผมไปซื้อมาองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก ต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบเจ็ดจะเป็นปิดตานะครับเนื้อผงนะครับลงรักน้ำเกี้ยงนะครับนี่นะครับ ห้าสิบเจ็ดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปครับห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเอาเป็นพระกิ่งมั่งนะครับนี่พระกิ่งนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับนี่พระกิ่งวัดสุทัศน์ปะ อ๋อไม่ใช่กิ่งปุถิมโอ้โห เป็นพระกิ่งปุถิมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด ต่อไปครับห้าสิบเก้า เอาเป็นสมเด็จกุวัดกัลยามั่งนะครับนี่อ่าองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้านะครับสมเด็จกุวัดกัลยานะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบนะครับ องค์ที่หกสิบนะครับนี่พระกุนะครับพระกุเนื้อชินสนิมแดงเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับนี่นะครับ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับองค์ใหญ่ๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด ต่อไปครับหกสิบสอง หกสิบสองก็จะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสะเล็กไอ้ขุดสะใหญ่นะครับนี่นะครับ เป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับนี่เนื้อจัดดีนะครับ ต่อไปครับหกสิบสามครับ นี่พระรอดพระรอดกีบบัวนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับพระรอดกีบบัวนะครับนานๆจะเจอนะครับ ต่อไปครับหกสิบสี่นะครับจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ศิลานะครับนี่เนื้ออัปปะก้าลงยานะครับ รวยหมื่นล้านองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ ต่อไปครับหกสิบห้า นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้านะครับ นี่นะครับเลี่ยมพลาสติกเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้า ต่อไปครับหกสิบหกนะครับ นี่เลยเหรียญเก่า ปีลึกอีกเช่นกันนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบหก องค์ต่อไปครับหกสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อทองแดงนะครับปีหนึ่งเก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่หก หกสิบเจ็ดต่อไปครับหกสิบแปดจะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดรุ่นแรกครับผมนี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางบางน้ำวนนะครับ ต่อไปหกสิบเก้านะครับอ่าเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้าแล้วนะครับเดินทางมานะครับครึ่งทางกว่าแล้วนะครับต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อเมกสิทธิ์วัดอนงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มนะครับหลังตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับเจ็ดสิบเอ็ดครับต่อไปครับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเอาเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานมั่งนะครับนี่ เจ็ดสิบสองนะครับหมายเลของค์นี้นะครับ ต่อองค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามขอเหรียญหลวงพ่อกันนะครับวัดวัดเขาแก้วนะครับนี่นะครับรุ่นแรกเนื้อทองแดงสภาพผ่านการใช้มานะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่จะเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับนี่นะครับปิดตาสายใต้นะครับ สายนครนะครับเจ็ดสิบสี่นะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบห้า อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับผมนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบหกครับเป็นเหรียญพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกข้างเลื่อยชัดเจนครับนี่ ต่อไปเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเอาเป็นพระกุต่อเลย นี่นะครับเป็นพระกุ เป็นพระกุอะไรเดี๋ยว ท่ากระดานนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่นะครับเป็นพระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์สังฆติยาว นี่นะครับองค์นี้นะครับมีโค้ดชัดเจนครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดสวยงามมากๆต่อไปเจ็ดสิบเก้านะครับ อันนี้เจ็ดสิบเก้าจะเป็นพระกุฮอดอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนี่พิมพ์พระพุทธนะครับเนื้อหินใสนะครับ เนื้อออกอมอมขาวๆนะครับนี่นะครับใสๆนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตาสายหล่อโบราณนะครับนี่นะครับใครรู้ที่แบ่งปันไปเลยนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ ต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่งห่มคุมนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับกิ่งปวเรศห่มห่มคุมนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด ต่อไปครับแปดสิบสองนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะนี่นะครับ แปดสิบสองนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามเอาเป็นนางพญามั่งนะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรง องค์ต่อไปครับแปดสิบสี่นะครับนี่หลวงปู่ทวดสวยงามมากๆน่าจะออกปีสองสี่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับแปดสิบห้านะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบหก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกเป็นเหรียญสร้างโรงเรียนนะครับ เนื้อทองแดง ต่อไปครับแปดสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับรุ่นแรกนะครับ ปีหนึ่งสามนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่พิมพ์หลังแบบนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบเก้าเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับใครรู้ที่แบ่งปันกันไปเหมือนเดิมนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบนะครับนี่นะครับเหรียญเก่าปีลึกนะครับ พระครูธรรมเสนานะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับกระไหลเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบองค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับ นี่เนื้อสุดดีนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบสองก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสองนะครับ องค์ต่อไปครับเก้าสิบสามนะครับ อ่าเป็นหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับวัดอนงเอ้ยไม่วัดอนงหลวงปู่สุขเนื้อเมกสิทธิ์นะครับพิมพ์รัศมีนะครับ เก้าสิบสามต่อไปครับ เก้าสิบสี่นะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับเก้าสิบสี่นะครับ ต่อไปครับเก้าสิบ ห้า นี่เลยปิดตาน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้านะครับ ต่อไปครับเก้าสิบหกนะครับ อ่าอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกพระ อ่าวัด วัดอะไรวะ วัดพับพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าแต่เป็นตัดสี่เหลี่ยมไม่มั่นใจนะครับนี่นะครับหรือไม่ก็หลวงอะไรวะวัดโค้งอะไรนะครับนี่นะครับ เนื้อปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปดนะครับนี่ดูเนื้อด้านหลังนะครับ อ้าวซูมดิเออนี่เนื้อเป็นไง ขึ้นไข่เลย ต่อไปครับเก้าสิบเก้าเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับไม่รู้ที่เลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ขาโต๊ะนะครับนี่ นี่นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ